วันนี้นะครับเราจะเข้ามานะครับ ยกต้นทุเรียนที่ล้มนะครับ เนื่องจากว่าทุเรียนแปลงนี้นะครับ มีมวลน้ำไหลผ่านนะครับ สูง 2 เมตรกว่านะครับ เข้ามาไวมากแล้วก็แรงมากนะครับ วันนี้จึงจะเข้ามานะครับ ยกต้นทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะสำรวจที่รากก่อนนะครับ ว่ารากเขาเสียหายขนาดไหนนะครับ ต่ออันดับต่อมานะครับ เราจะทำการตัดกิ่งออกบางส่วนนะครับ นี่นะครับ หลานผมกำลังตัดกิ่งอยู่นะครับ เราจะเอากิ่งออกบางส่วนนะครับ เพื่อลดน้ำหนักของต้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ เราจะตัดยอดออกนั่นเองนะครับ นี่นะครับ การที่เราจะยกนะครับ ต้นทุเรียนขึ้นมาได้สูงขนาดไหนนะครับ ขึ้นอยู่กับรากด้วยนะครับ เพราะว่านะครับตอนที่เรายกนะครับ เราจะรู้นะครับว่ารากเขาตึงที่ระดับไหนนะครับ เราต้องไม่ยกให้รากที่เหลือขาดนะครับ แล้วก็เอานำไม้มาค้ำไว้นะครับ นี่นะครับ ตัดยอดออกนะครับ ตัดยอดออก ตัดกิ่งออกนะครับ แล้วก็ทายานะครับ ป้องกันเชื้อรานะครับ จะเป็นตัวนี้จะเป็นแอลกอฮอล์นะครับฆ่าเชื้อก่อนนะครับ นี่ครับเราต้องทำการแต่งออกทั้งหมดเลยนะครับ เสียหายหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ไฟนะครับ จะมีโคลนอยู่ในตู้เต็มเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็นำเชือกนะครับ มาผูกปลายยอดไว้นะครับ เพื่อทำการดึง แล้วนำไปผูกไว้กับเสานะครับ นี่นะครับ ตอนดึงต้องค่อยๆดูด้วยนะครับ ว่ารากเขาด้านที่ล้มไปนะครับ ตึงหรือยังนะครับ ถ้ารากตึงนะครับ ต้องระวังอย่าให้รากขาดเด็ดขาดนะครับสำคัญมากๆนะครับ เรื่องรากที่เหลืออยู่นะครับ ถ้าขาดนะครับ มีโอกาสที่จะตายสูงมากนะครับ เราเอาเชือกมาดึงไว้ก่อนครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำไม้นะครับ มาค้ำเอาไว้นะครับ นี่นะครับ ความตรงนะครับ เราจะดึงให้ตรงเหมือนเดิมไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ารากเขาตึงแล้วนะครับ เราก็สามารถดึงได้แค่นี้นะครับ ที่เหลือเราก็ไม้ค้ำยันเอาไว้นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ก็จะให้หลานนะครับ ขึ้นไปดึงไว้อีกด้านหนึ่งนะครับ ดึงไว้ทั้งสองด้านเลยนะครับ กว่าเขาจะทรงตัวได้นะครับ หลังจากนี้ก็จะรอดูนะครับ อาการนะครับว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้ารากเขายังเหลืออยู่นะครับ โอกาสรอดสูงนะครับ โดยเฉพาะรากแก้วนะครับ ที่ยังเหลืออยู่นะครับ ก็น่าจะรอดนะครับ และที่สำคัญนะครับ เราต้องรีบยกนะครับ ก่อนที่ดินจะแห้งนะครับ หรือว่ามีโอกาสน้ำลดเราต้องรีบยกเลยนะครับ รีบยกต้นขึ้นมาเลยนะครับ ไม่งั้นนะครับ ยกไม่ได้นะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับ ก็เอาไม้มาค้ำยันไว้แบบนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับสำหรับตัวอย่างนะครับ การยกต้นทุเรียนที่ล้มครับสำหรับต้นอื่นๆนะครับ เราก็จะทำการยกในแบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ โดยการแต่งกิ่งตัดยอดนะครับ แล้วก็เอาเชือกมาดึงไว้นะครับ แล้วก็เอาไม้มาค้ำไว้แบบนี้เช่นกันครับ